ครับสวัสดีครับพี่น้อง เอฟ ซี ครับ สำหรับแรงนี้นะครับ หรือว่ามื้อนี้นะครับ กับ บ่ได้โทรไปหาหลวงปู่หลวงตาทางพุละสารคามนะครับ ปู่สารคาม ซึ่งงวดที่ผ่านมาโค้งสุดท้ายบ่ได้ไปตามติดตามต่อนะครับ ได้ยินข่าวว่าปู่โลว่าเด้าโว้ยได้แกนแกนสองสามพะนั่น ละว่านะครับล่างอย่างเดียวนะครับ
ล่างอย่างเดียว
เอาสำหรับมื้อนี้ก็มีโอกาสได้ คุยกับปู่พอดี กราบนมัสการครับปู่ครับ
กราบนมัสการจ้า
เออเจริญพรเด้อโยมพ่อเฮียห้าพารวย
ครับผม
กับโยมแม่รัตมณีเนาะโยมแม่รัตมณีนอนเนาะเนาะบัด
เอาหลานครับเอาหลาน
จ้า
หลาน หลาน
<laughs> มีแต่ลูกสาวเว้ากับปู่
แต่ลูกสาวว่า
เออ ลูกสาว ลูกสาวเอ๋ยครับแม่นะ
ครับ
<laughs>
ลูก
เออ
ให้ให้ลูกสาวผู้เขียนหนังสือให้เขียนเลขให้
เออ โอ้ยเสียดายแย่งว่ากันว่า ถ่าบัตรผู้บ่าวผู้สาวถ่ารับโยม โยมพ่อ
<laughs> ครับ
เออแล้วถ่าว่ากันเจ้าร้อย เนี่ยเพราะว่ามันได้ได้อีบกสลากแม่
ครับ
มีผู้ชายสองคน บาดนี้มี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 อันอ่าน้ำชนประทานมันสิไหลแล้วผู้ผู้หญิงสามคนก็ลุกกาอยู่สองสามล่างอย่างเดียว
ครับ โอ
อืม
้
อีกง่ายๆแล้ว เขาคักยุยมก็เจ้าก็ได้ หลายคนอยู่
เสียดายเนาะจ้าปู่
ผู้ก็สลาดตีเนาะผมตี
ผู้โง่มากแต่ว่าผู้โง่มากก็โซ่ขึ้นละคนผู้ผู้เจ้าหนึ่งก็สามสิบบาทของผู้โอ้ยลูกทุนก็มีผู้ใดทุนก็มีผู้ ใส่นี่ก็มี
ครับ
เนี่ยก็ดียิ่งใหญ่น้ำโยกเงินอยู่หรอก
ครับ
ผู้ว่าสมกับกับไว้เมื่อสุดท้ายละ ปล่อยแห้งแต่ว่าแต่คุณก็ตีไว้หลายหลายเทียอยู่บัดนี้บัดนี้ มันมันเป็นที่ได้โยกพอเนี่ย
ครับ
เอาเอาเอาเลขวิ่งก้อนเพียงล่ะ
ครับเลขหยังก็เอาปู
เป็นคำนวณแม่นบ่จ้าปู่มื้อนี้
เอาเด็กเด็ก คำนวณเอาเขียนว่าเลขคำนวณ
จ้า
เอาเลขคำนวณเด้อ
วิ่งก่อนติจ้ะ
เออวิ่งก่อน
วิ่ง
เออวิ่งมันจะมีสอง แล้วก็จุด
จ้า
เออแล้วก็มี แล้วก็มีอีกตัวนึงก็คือเก้า
สองกับเก้าบ่จ้าวิ่ง
เออสองกับเก้าจุดจุดไว้อีกมันอีกมีมีอีกตัวนึงนี่เนี่ย
จ้า
อีกตัวนึงก็คือ อีกตัวนึงก็คือเอา เอา สี่
สองแล้วก็เก้าแล้วก็สี่
เออเออเออตอนนี้ละตอนนี้ละ
จ้า
สองเก้าสี่
ครับ
เป็นเลขวันวันพุธนะเลขวันพุธ
ครับเลขวันพุธเนาะปูเนาะ
เลขเลขออกวันพุธบ่จ้าปู่งวดนี้
เออวันพุธวันนี้วันนี้ที่จับสามตัวให้ก่อนเด้อ
จ้า
ครับ
สามตัวนี้เอา เจ็ดสองสอง
เจ็ดสองสอง
เออ แล้วก็ ห้าหนึ่งเจ็ด
ห้าหนึ่งเจ็ด
เออนี่นี่สามตัววันนี้ วันนี้สองตัวได้วันนี้
จ้าสองตัวบนบ่จ้า
สองตัวนี้ สองตัวนี้เอา มาบ่บ่บ่เอาบนเนี่ย เอาเอาเอาบนนี้บนบนมันก็สิบเจ็ดอยู่แล้วนะ
ครับ
ล่างนี่เอา ล่างนี่เอาศูนย์เจ็ด
อ๋อสองตัวบนเป็นหนึ่งเจ็ดบ่จ้า
เออหนึ่งเจ็ด
เดี๋ยวหนูสิเขียนแยกให้เพิ่นนำ สองตัวบนหนึ่งเจ็ดตัวเดียวบ่จ้าปู่
เอาตัวเดียวเลยก็ได้ตัวเดียว
โอเคจ้าวันนี้ก็สองตัวล่าง
สองตัวล่างศูนย์เจ็ด
สองตัวล่างศูนย์เจ็ด
เออเป็น เขาพูดให้เสียวเปาครับเจ็ดสองสองกันละ
โอ้ล่างศูนย์เจ็ดบนหนึ่งเจ็ดปูคือเอามินกันคักแต่ว่านี่พี่น้อง
แล้วเอาขึ้นไว้สิได้
ครับเอากันแบบ
อันนี้อันนี้เลขคำนวณมานี่เลขกี่ปกแม้กี่ปกกับเจ็ด
ปีปก
สองสองกันละ
โอ้ตีปกฉลากนะครับ
เออมันมีภูเขาสองลูก
ครับ
แล้วก็มีเงี้ยน อันนี้ยกคนเจ้าเขาเจ้าไล่เขาเจ้าเรามาเนี่ยแต่ว่าวันนี้เห็นเห็นเห็นใบตัวจริงมันเนี่ย
ครับ
อยู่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 สมุทรปราการนี่เพิ่นเพิ่นซื้อแล้วเพิ่นเลยบอกฟังว่ามันมีภูเขาสองลูก
ครับ
อ่ามีบ้านอยู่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 ในน้ำนี่ สองหลัง
ครับ
แล้วมีสะพานไว้นะ บัดนี้ก็เลยว่านับเสาผมดูจะมีมีจักเสาเพิ่นนับว่าได้นับได้เจ็ดเสาก็เลยเจ็ดสองสองไปเลย
โอ้
ที่เอาเจ็ดสองสองไว้ก่อน
ตีมาจากปกฉลากนะครับนี่ครับเรียกปู นะครับปกฉลากงวดที่ผ่านมาปูตีสองสามเข่าตรงๆนะครับ
เออ งวดนี้งวดนี้ก็เห็นตัวจริงมาไหนแต่ว่าโยมบอกฟังก็เลยเกี่ยวเจ็ดสองสองเลย
ครับ
เบา ตีเป่าไว้เลยเจ็ดสองสองว่ามันออกสองสามมันมันจะออก เจ็ดสองสองเก่าสองสองล่างอะนะ
ครับ
นี่ละมัน
ปู่มีเลขฝันนำบ่จ้างวดนี้ได้ฝันบ่จ้านิมิต
เลขว่าได้ฝันเพราะว่าได้ฝันพูดละใกล้ๆมือ
อ๋อ
ใกล้ๆมือเอ่อพุ่นละยังค่อยสิ ใกล้ๆมือ ค่อยดีโทรไปแม่เพราะว่าว่าท่านได้ฝันท่านได้เฮ็ดได้กันน้ำมนต์อยู่น้ำมนต์ก็เจ้าน้องแมวเอาน้องแมวเอาลูกแมวมาไว้ขายอยู่นี่สามสี่ตัวพุ่น
ครับ โอ้
ลูกแมวตัวท่านได้เฮ็ดให้เพิ่นอยู่
เอาเอาครับ
จังเฮ็ดให้เพิ่นอยู่ว่า เอ่อค่าเรียกหลายนี่ค่านี่งานศพ
ครับ
แล้วท่านเฮ็ด
เอา เอาคักๆเด้อปูเด้องวดนี้อย่าให้พลาดปู
เออเอาคักๆจังว่าเดี๋ยวนี้นี่คักๆนี่ มั่นใจนี่สองสองนี่ กับสิบเจ็ด
สองสองกับสิ
สองสองเขียนสองสองนำแน่
สองสองเป็นบนบ่บนหรือล่างจ้ะปู่
ก็คุณสองสองนี่ มักบนนะ
ก็สิแม่นบนก็สิแม่นบนแล้วเนาะปูเนาะเพราะว่าเป็นเจ็ดสองสอง
งวดนี้นะ สองเออสองมันมาแห้งไง
ครับ
วันพุธนี่สองมาแห้งเลยวันพุธนี่
อืม
เลขวิ่งมันมาแห้งมันมันมันเด่นสองเลยมันเถอะ
ครับ
ตามที่เพิ่นคำนวณมานี่มันเด่นสองแห้งแล้วก็ เออ มันเด่นสองนี่แห้งที่สุดเลย
เน้นสองแล้วจ้ะถ้าวิ่งก็ได้ก็เน้นตัวเน้น
เน้นเน้นเน้นอยู่นี่ เอาจักสองสุดก็ได้เอาเจ็ดเจ็ดกับสองสองนี่ละ
จ้า
ครับ
เออตัวเน้นเน้นไงครับเอาบนไปละ
ครับ
เน้นบน
แต่ว่าเจ็ดมากลาง
ครับศูนย์เจ็ดเป็นล่าง หนึ่งเจ็ดคือบนนะครับเพื่อเอากันแบบ
เออ
ผิดแต่หลักสิบนะครับหลักหน่วยคือเจ็ดคือเก่าเนาะปูเนาะ หลักหลักหน่วยเป็นเจ็ดนะครับ
เอา ไป ไปแอปที่ย่อมพอนี่ไปซื้อ
ครับ
ซื้อลอตเตอรี่ไว้ จะไปไปเสี่ยงไปฝันก่อนเพราะว่า จังไดก็ต้องเข้าละเพราะว่า แต่ว่าท่านเห็นนั่นพกสลายนี่ กับมันหรอกนะ
ครับ
ภูเขาสองลูกว่า ภูเขาสองลูก
ครับ
เนี่ยสองหลังไหม เป็นครูต้องสิเป็นครูเนี่ย
ส่วนมาก <coughs> ส่วนมากตีปกสลากเนี่ยก็เข้าดีอยู่แมันบ่ปู
โอ้ยเขาเรียกเขาเรียกอยู่ผู้ก็ได้แล้วพกสลากน้ำแน่ก็ว่าที่เขาก็ประจำวันไหม
ครับ มันเข้า
ประจำวันมันจะมีสองสองเนี่ย
เข้ากับเลขวันเนาะ
สอง เออ เลขประจำวันพร้อมเลขกันเลขประจำวันมันก็มีสอง
ครับ
เลขวิ่งมันก็มีสอง
ครับ
บาดนี้จับคู่ให้จับเขาจับคู่ให้แล้วก็มีสองสองบัดนี้
ครับ
เออเนี่ย สองสอง จังหวัดว่าที่มันออกสองหกหนึ่งมันก็มีสิบหกเนี่ยจังหวะ
จ้า
อันว่าได้เอาให้ซื้อ แต่ว่างวดนี้นี่ มันเคยมันมันติมันติน้ำกวนมาแล้วนะ ห้าห้าเจ็ดหนึ่งต้นนะห้าห้าหนึ่งเจ็ดอ่ะ
ครับ
ห้าหนึ่งเจ็ดนี่ เอฟซีซื้อไว้เลยซื้อรถ เป็นแต่คืออยู่เพราะว่ามัน
เอาปูครับ
เออ
อัน
ใกล้จบแล้วอ่ะ
ผม ผมกะ ขออนุญาตปูอันเว้าเสียงเรียงเลขนะครับสรุปจักหน่อยนะครับ
เออเออเอาสรุปเด้อ
เอาปู่สารคามนะครับงวดวันที่หนึ่งกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะครับเลขวิ่งของปู่นะครับเด้อ วิ่งสอง วิ่งเก้าวิ่งสี่นะครับ
เออ
ตัวเน้นคือสองเนาะปูเนาะเลขวิ่งก็ได้
เออเน้นเน้นสอง
ครับ
เน้นสองบนบนละ
สำหรับสามตัวบนนะครับเจ็ดสองสอง ห้าหนึ่งเจ็ด
เออ
สองตัวบนตัวเน้นตัวหนักหนึ่งเจ็ดกับสองสองนะครับ
เออ
สำหรับเลขล่างปูก็ยังมีเจ็ดคือเก่านะครับเป็นศูนย์เจ็ดเด้อครับนะครับ
ศูนย์เจ็ดการเน้นด้วยกัน
ครับเน้นเด้อครับเด้อเน้นล่างนะครับ
เน้นทุกตัวเน้นทุกตัว
ล่างอย่างเดียวไม่ต้องกลับเนี่ย
ครับผม
ไม่ต้องกลับเลย
บ่ต้องกลับล่างอย่างเดียวนะครับศูนย์เจ็ดนะครับ เอาปูฝาก เอฟ ซี จักหน่อยนะครับผมฝากญาติฝากโยมนะครับ
ขอเออขอเจริญพรเด้อญาติโยม ญาติที่ที่ กำลังหาโชคหาลาภอยู่ตอนนี้มันงานการอะไรก็เฮ็ดบ่ได้ครับ แต่เสียงมึงเอาไปเสียงมึงก่อนเอาไปนอนฝันมึงมันเข้าบ่มันจะได้พิจารณาเอาเบิ่ง